เนี่ยจะแอบกระซิบว่ามีใครบางคนแอบส่องคุณอยู่แบบพรุนๆเลยค่ะ ส่องเก่งจนรู้แล้วแหละว่าพลังงานของคุณตอนนี้เนี่ยไม่ได้ส่งสัญญาณเชิญชวนอะไรเขาเลย แต่ก็นั่นแหละค่ะ จุดเริ่มต้นของอาการกลัวหน้าแหกขั้นสุด เขากำลังคิดเยอะเลยนะ คิดว่าถ้าทักไปแล้วเนี่ยคุณมีคนคุยใหม่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วถ้าเกิดว่าคุณตอบกลับมาด้วยอีโมจิแบบเย็นชาเนี่ยจะเป็นยังไง โอ้โห แค่นึกภาพก็อยากจะจองเตียงศัลยกรรมด่วนๆ เย็บหน้ายังทันไหมอะเขาก็เลยเลือกสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ ก็คืออยู่นิ่งๆ แล้วก็แอบฟุ้งซ่านอยู่เงียบๆ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากเข้าหาคุณนะ แต่ว่าเขายังหาวิธีเปิดบทสนทนา โดยดูไม่เปิ่นเสร่อไม่ได้ แล้วก็แน่นอนค่ะ ว่าในหัวเขาตอนนี้เนี่ยเต็มไปด้วยคำถามว่า ถ้าเขาเข้าไปแล้วคุณเฉยจะทำยังไง เราต้องทำยังไงให้มันดูไม่พยายามมากเกินไป แล้วถ้าเกิดว่าโดนปฏิเสธกลับมาเนี่ยหน้าเขาจะยังเหลือหรือเปล่า เอาเป็นว่าเขายังไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ แค่กำลังวางแผนการกลับมาอย่างไม่เป็นทางการอยู่ แต่นี่เขาก็แอบกลัวอยู่นิดๆนะคะ ว่าอาจจะกลับมาแล้วเจอคุณปิดประตูใส่หน้าเบาๆ แล้วก็แอบกลัวว่าถ้ากลับมาแล้วคุณตอบกลับด้วยแค่คำว่า ค่ะครับ หรือว่าจ้า เขาอาจจะต้องเอาหมอนอุดหน้าแล้วก็บอกตัวเองว่าไม่น่ากลับมาช้าเลย ตอนนี้เขาก็เลยเลือกเงียบค่ะ เพราะว่าเงียบแล้วมันดูเท่กว่าหน้าแตกไง แต่เชื่อเถอะค่ะว่าเขาไม่ได้ไปไหน เขาแค่ยืนกอดความคิดถึงอยู่หลังไมค์รอวันคุณเผลอเปิดประตูใจแล้วเขาก็จะตีเนียนเข้ามาทักว่าสบายดีไหมเป็นยังไงบ้าง หรือว่าถ้าคุณได้มีโอกาสเจอเขาในชีวิตประจำวันก็อาจจะประมาณว่าอ้าวบังเอิญจังเลย เธอยังอยู่ตรงนี้เหรอทั้งๆที่เขาน่ะส่องคุณอยู่ทุกวัน